วันนี้เรามาเที่ยวชมวัดกันนะครับ วันนี้วัดที่นำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันก็คือวัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับ อยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ความสวยงามวิจิตรการตาคือการมีการสร้าง องค์พญานาคและองค์พระใหญ่ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อเนื่องกันเลยนะครับ ภายในพื้นที่วัดนะครับ ก็จะมีในส่วนของ โบสถ์และอุโบสถนะครับศาลาการประเรียนนะครับ และมี สิ่งที่ทุกๆท่านเคารพนับถือเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพญานาค นะครับ ในส่วนของ สิ่งก่อสร้างต่างๆ สถูปต่างๆนะครับ มีมาให้เห็นอยู่ที่วัดนี้เลยนะครับ ยกตัวอย่างสิงห์นะครับ ก็จะมีเช่นเดียวกันนะครับ ไล่ยาวไปครับ แล้วก็เป็นลักษณะของ สิ่งก่อสร้างในลักษณะของธรารวดีนะครับ ก็จะมีให้เห็นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อยู่ด้านข้าง ศาลาการประเรียนนะครับทีนี้ก็จะเป็นศาลาการประเรียนนะครับ วิจิตรการตาสวยงามยิ่งใหญ่นะครับ ครับและมา อยู่ด้านข้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของ สถาปัตยกรรมธาราวดีนะครับ นี่ครับ เป็นในส่วนของมอญนะครับ ก็จะมีให้เห็นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ สถาปัตยกรรมปูนปั้นต่างๆนะครับ และบริเวณด้านข้างนะครับ ก็มีพระพุทธรูป นะครับ เยอะเช่นเดียวกัน นะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาสามารถแวะเวียนเข้ามาชมได้นะครับ แล้วก็จะมี พระแก้วมรกตนะครับ เป็นพระแก้วสีแดงนะครับ และด้านข้างก็จะมีพระประจำวันเกิดนะครับ วันเสาร์วันศุกร์ วันพฤหัส วันพุธกลางคืนนะครับ วันพุธกลางวัน วันอังคาร วันจันทร์นะครับ แล้วก็วันอาทิตย์นะครับ แล้วก็มีเจ รูปปั้นเกจิอาจารย์ดังต่างๆนะครับ ก็จะมีอยู่ที่นี่เช่นเดียวกันนะครับ และด้านในก็จะมี รอยพระพุทธบาทด้วยนะครับ เมื่อเข้ามาด้านในอุโบสถนะครับ แล้วก็ศาลาธรรมนะครับ ก็จะเจอกับรอยพระพุทธบาทนะครับ แล้วก็มีสมเด็จพระจักรพรรดิแก้วแดงนะครับ แล้วก็มีพระพุทธรูป ประดิษฐานอยู่ด้วยกันหลายรูปนะครับ นะครับ และบริเวณด้านข้างนะครับก็จะมีพระพุทธรูปนะครับให้ ทุกคนได้เดินลอดผ่านนะครับ และอยู่บริเวณตรงกลางลานนะครับก็จะมีพระพุทธรูป เยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่ครับ จัดทำขึ้นได้วิจิตรการตาสวยงาม นะครับบางองค์ก็ยัง ทำไม่เสร็จนะครับ ครับตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของพระพุทธรูปเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อ่าแล้วก็บริเวณฝั่งโน้นนะครับก็กำลังทำวะมหาเจดีย์อยู่นะครับหลายชั้นมากครับ ตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของอุโบสถนะครับ การดูว่าเป็นอุโบสถหรือไม่เป็นอุโบสถก็คือดูที่ ในส่วนของ นะครับใบเสมานะครับ หลักจารึกที่หนึ่งอบสิบสามวัดใต้เทิงนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับบริเวณรอบๆอุโบสถนะครับก็จะมีพระพุทธรูปเรียงรายอยู่บน กำแพงสูงด้านบนนะครับ ครับเราเดินมาด้านหน้าของพระอุโบสถนะครับ ก็จะมีในส่วนของภาพเป็นสามมิตินะครับ มีภาพวาดสามมิติด้วยนะครับเดินผ่าน สะพานนะครับ มีจัดทำได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เมื่อเดินถึงมาตรงกลางลานนะครับก็จะเจอกับ พระพุทธรูปนะครับ เราไปดูด้านขวาก่อนนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปองค์สีขาวใหญ่ตะการตาเลยนะครับ พระพุทธรูปสีขาวนะครับ ก็จะมีชื่อว่าหลวงพ่อพระโตโคตมะเช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับก็ทำไว้ประดิษฐานนะครับ แล้วก็กลับมาดูอีกด้านหนึ่งครับ ก็จะมี องค์พระใหญ่อีกหนึ่งองค์นะครับ ก็จะเป็น หลวงพ่อโต หลวงพ่อพระโตโคตมะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อพระโตโคตมะนะครับ ก็จะมีคาถาบูชาให้ทุกท่านได้กราบไหว้บูชานะครับ ตอนนี้ก็เป็นสถานที่อีกหนึ่งสถานที่นะครับ ให้แวะมาเที่ยวชมได้นะครับ แล้วก็มาทำบุญกันได้นะครับ ก็เรียนเชิญทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ